โอ้คุณมีหน้าที่ตำแหน่งที่ดีมากเลยนะคะตำแหน่งหน้าที่คุณมาดีนะคะการงานการเงินนะคะเงินก็คือใช้จ่ายอย่างระมัดระวังหน่อยเนาะช่วงนี้นะคะ แล้วก็ มีในเรื่องของการเดินทางนะการเดินทางความเจ็บป่วยด้วย ความเจ็บป่วยตามมาด้วยนะคะระมัดระวังเนาะ นะคะ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะ หลักๆให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็ใช้เงิน อย่าง เรียกว่ามัธยัสถ์หน่อยนะคะ เงินใช่ว่าแบบว่าคุณก็เป็นคนที่หาตังเก่งเงินคุณก็หามาได้เรื่อยๆนะ แล้วก็เรียกว่าแม่บ้านแม่เรือนคนรักก็เรียกว่าเป็นคนที่เข้มแข็งนะต่อสู้อุปสรรคปัญหามากับคุณตลอดนะคะ